ครับ นี่แกะกล่องเลย ตู้รีโมท อ่า อันนี้ก็มาติดตั้งประตูรีโมทนะครับ อันนี้ไฮวิว
ใช่ครับ นี่ไงเพจมัน
อ๋อ
ดูดิ
เปิดวางฐาน
อ่าใช่
จะได้ปรับฐานได้ครับ นี่ก็เตรียมตัวขุดกันได้เลย อันนี้ขุดทำฐานก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นประตู นะครับหนักเอาเรื่องอยู่ ตรงนี้ก็เตรียมเจาะเดินสายไฟนะครับ สาย control ครับ อันนี้เป็นการ mark ระยะยึดก้ามปู นี่ครับ นี่แผนกขุด
อย่าบอกแผนกขุดพี่พี่ รื้อล้างและทำลาย
ล้างและทำลาย